สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนคลิปนี้คลิปดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผ่าน มกรามาแล้วเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ชาวลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำนะครับ สัญลักษณ์เป็นปลาคู่นะครับ ธาตุน้ำดาวประจำตัวหรือที่เรียกว่าดาวตนุลัคนาเนี่ยของท่านก็คือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ที่ราศีมังกรตั้งแต่14พฤศจิกายนครับ2563เป็นต้นมาดาวพฤหัสอยู่ในภพลาภะนะครับดาวพฤหัสอยู่ในราศีมังกรมีตำแหน่งเป็นนิจนะ นิจตรงข้ามกับอุดอุดแปลว่าสูงส่งนิจแปลว่าต่ำต้อยแต่นิจที่อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะดาวพฤหัสนั้นไซ เป็นดาวธาตุดินมาอยู่ในราศีมังกรธาตุดินเขาเรียกว่านิจจพังคะคือถูกธาตุนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วดาวพฤหัสอยู่ในภพที่11ของดวงชะตาเนี่ยเขาเรียกว่าได้สิงหเกณฑ์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่แหมดีหลายตำแหน่งเลยแหละนะครับดาวพฤหัสในเดือนกุมภาพันธ์นี้อยู่ยาวยาวไปจนถึง29มีนานะ2เดือนเนี่ยตนุ ลาภะ นะตนุลาภะและลาภะล่ะลาภะก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นเกษตรอีกโอ้โหนะถือว่าเป็นจุดดีครับเป็นจุดดีดาวเสาร์จะเป็นเกษตรไปจนถึงปี 2566 เลยทีเดียวนะอยู่กันยาวๆไปนะครับ อีกดวงหนึ่งที่โคจรเข้ามานะครับจริงๆเข้ามาตั้งแต่มกราคมแล้วนะครับ ตั้งแต่มกราคมก็คือ ดาวพระพุธปลายเดือนมกราเนี่ย พระพุธมาแล้วอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ แล้วเข้ามาแล้วยังพักองศาอยู่พักไปว่าเดินถอยหลังทีนี้ดาวพุธเนี่ยจะโคจรเดินหน้า11กุมภาพันธ์11กุมภาเนี่ยดาวพุธคือดาว เกี่ยวกับทรัพย์สินหลักทรัพย์ นะครับคือเจ้าเรือนพันธุครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัย รถรวดยวดยานพาหนะนะครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิก็คือคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆดาวพุธโคจรเข้ามาสู่ภพลาภะสิ่งเหล่านี้ก็จะมาเป็นลาภเป็นผลเห็นไหมตัวเองลาภะ ทรัพย์สินหลักทรัพย์คู่ครองลาภะและลาภะเป็นเกษตร และดาวสามดวงเนี้ยก็ไม่ได้ขัดแย้งกันมากมายมันมีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เท่านั้นแหละที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ เปลี่ยนแปลงพัฒนามันไม่ใช่คู่ศัตรูนะอย่างที่บอก มันเป็นคู่ที่ต้อง มันไม่สบายนักหรอกเหน็ดเหนื่อย เปลี่ยนแปลงปรับโครงสร้าง แล้วมันจะพัฒนาเพราะตำแหน่งดาวมันชี้ถึงความสำเร็จ และทีนี้ดาวพุธเข้ามาอยู่ด้วยดาวพุธก็เป็นคู่เขาเรียกว่าเป็นคู่คิดคู่อ่านคู่วิชาการการงานนะกับดาวพฤหัส เสาร์กับพุธก็เป็นคู่สมพลนะเป็นคู่สมพลดีในแง่ของเรื่องของความอดทนในการทำธุรกิจนะชัดเจนคือดาวพุธอย่างดาวค้าขายดาวเสาร์มันอดทนฉะนั้น เนี่ย การค้าขายที่ดีมันต้องมีความอดทนนะการต่อสู้การอะไรแล้วมันเป็นภพลาภะเมื่อผ่านสิ่งนี้ไปได้มันก็จะเกิดลาภเกิดผลที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนชัดเจนนะครับ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวการเงินของท่าน ดาวอังคารเนี่ยตั้งแต่ 27 ธันวา 28 ธันวา 28 ธันวาเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีเมษเป็นเกษตรนะการเงินของท่านเป็นเกษตรดาวอังคารครอง2เรือนนะครับเรือนแรกคือเรือนการเงินเรือนที่2คือเรือน เรียกว่าสุภะสุภะคือความเป็นผู้ใหญ่ สุภะคือความเป็นมงคล ทางไกล การต่างประเทศเนี่ย เป็นภพดีทั้งคู่เมื่อดาวอังคารโคจรเป็นเกษตรตั้งแต่ 28 ธันวายาวไปจนถึง 24 กุมภานะครับ โอ้โหก็2 เดือน2 เดือนนะ2 เดือนได้ก็ดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้ามาสู่ที่ ราศีพฤษภวันที่ 24 กุมภาครับแต่ไม่เป็นไรหรอก นะฉะนั้นช่วงการเงินเนี่ยลาภะเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วและการเงินก็มั่นคงพอ 24 กุมภาปั๊บเนี่ยดาวอังคารย้ายมา ก็คือว่าได้ตำแหน่งที่ไม่ได้เสียไม่ได้หายนะครับอังคารอยู่ตรงนี้เป็นประเป็นราชาโชคนะเขาเรียกว่าครึ่งครึ่งเป็นประด้วยเป็นราชาโชคด้วยนะครับก็ถือว่าดีทีเนี้ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ไปอยู่ร่วมกับพระราหูเขาเป็นคู่ธาตุลมพอเป็นคู่ธาตุลมด้วยกันเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นการเงินเนี่ยให้ระวังหน่อยเพราะว่าราหูมาจากภพวินาศ นะมาจากภพวินาศฉะนั้นดาวการเงินกับดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่รวมกันในเรือนสหัชชะเนี่ย เรื่องเพื่อนฝูงเรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องเบาๆหน่อยนะ มีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่า ไม่ใช่เพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างเดียวนะคนรอบข้างคนรู้จักใหม่อะไรอย่างเงี้ยชวนทำธุรกิจทำอะไรอย่างเงี้ย ต้องคิดให้รอบคอบต้องเรียกวางแผนให้มันดีไม่อย่างนั้นมันเป็นธาตุลมอ่ะธาตุลมนี่มันปุ๊บปั๊บมันไปเลยเข้าใจไหมเฮ้ยลงทุนตรงนั้นดีๆตรงนั้นดีๆอะไรเงี้ย เขาเรียกว่ามันเป็นคู่ธาตุลมแล้วมันทำให้แบบ ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แล้วมันจะมีผลต่อเรื่องการเงิน นะครับจริงๆตำแหน่งนี้มันไม่เสียทีนี้พอมันมาอยู่กับราหูเนี่ยก็ต้องระวังซะหน่อยนะครับอ่ะ ก็ 24 กุมภาพันธ์นะคิดจะทำอะไรลงทุนอะไรต้องตั้งสติดีๆนะครับแต่ว่าทิศทางดวงชะตายังโอเคอยู่ดาวพฤหัส ก็ยังอยู่ในภพลาภะอย่างเงี้ยมันก็ยังคุ้มครองเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งปัญญาดาวพุธเองก็เป็นดาวแห่งเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่ง ไหวพริบปฏิภาณนะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็ยับยั้งชั่งใจอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมอะไรไปบ้างก็ พิจารณากันนะครับพิจารณากันฉะนั้นเวลาจะใช้จ่ายหรืออะไรก็คิดสักนิดหนึ่ง ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพวินาศ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้า ราศี กุมเนี่ย13 กุมภา ก็ก่อนครึ่งเดือนนะครับดาวอาทิตย์มาจากภพ อริเข้าวินาศอันนี้ดีนะปัญหาอุปสรรคอะไรมันก็จะหมดไป ถือว่าดีพอสมควรเลยทีเดียวนะสำหรับ ดาวอาทิตย์ในเดือนนี้ อริไงอุปสรรคปัญหานะครับเข้าสู่เรือนวินาศวินาศเสียหายหมดไปอุปสรรคปัญหาหมดไปอันนี้มองว่าดีดาวศุกร์ล่ะเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเพื่อนฝูงเห็นไหมเพื่อนฝูงมันอยู่เรือนวินาศ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะการเดินทางการเปลี่ยนแปลงพอเข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยอันนี้ต้องมองว่าอาจจะดีในแง่ของ ถ้าเป็นมรณะวินาศแบบนี้ดีอริวินาศแบบนี้ดีแต่ทีเนี้ยมันลากเรือนของสหัชชะคือเพื่อนฝูงสังคมเข้าวินาศไปด้วยเนี่ยเห็นไหมดาวการเงินมันเชื่อมโยง ดาวการเงินมันไปเชื่อมโยงกับเพื่อนฝูงสังคมดาวสังคมคือดาวศุกร์นะ มันมาอยู่เรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนวินาศคือราหูมันก็สลับเรือนกัน อันนี้ก็ต้องบอกว่า มันจะต้องมีเหตุเกิดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงอาจจะแบบ มีความเดือดร้อนมาขอหยิบยืมมาขอให้เราดูแล จัดการเรื่องการเงินให้ นะครับ แต่ถามว่า จะทำให้เราถูกหลอกจนหมดตัวไหมก็ไม่หรอกเพราะว่าดาวเนี่ยสลับเรือนกันเกษตรนะราหูกับศุกร์เนี่ยสลับเรือนเกษตรกันฉะนั้นมันอาจจะเกิดเหตุพวกนี้มีค่าใช้จ่าย accident ที่เราต้องไปช่วย เพื่อนฝูงหรือไม่ก็เป็นของเราเองที่เกี่ยวกับ การเดินทาง มีรายจ่ายในเรื่องการเดินทางการจองตั๋วเครื่องบินแล้ว cancel หรืออะไรเงี้ยรอเงินยังไม่ได้คืนอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะวุ่นวายในเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางด้วยเช่นกันนะครับ พอดาวเจ้าเรือนวินาศอย่างดาวเจ้าเรือนมรณะอย่างดาวศุกร์เข้าสู่วินาศเนี่ยอันนี้ก็ต้องมองว่าสุขภาพของท่านก็จะโอเคนะทีเนี้ย ถ้าจะมองอย่างเดียวเนี่ยมันต้องมองตัวของท่านเองคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสอยู่ในลาภะแบบเนี้ย ก็ถือว่าโอเคในเรื่องของสุขภาพนะช่วงนี้ก็ต้องนะไม่ว่าจะดวงหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังไงซะดูแลสุขภาพของท่านให้ดีเพราะในช่วงโรคระบาด ในขณะนี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาเรียกว่า มันไม่เลือกหรอกราศีไหนมันไม่เลือกหรอกว่าดวงใครดวงดีดวงไม่ดีนะ โอกาสติดมันมีเยอะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเนาะระมัดระวังตัวเองดีที่สุดอย่าประมาทบางครั้งเราอาจจะคิดว่า มันไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่เป็นอะไรหรอกเนี่ยแหละมันจะเป็นขึ้นมาเพราะ ติดง่ายครับเดินผ่านอยู่ใกล้กัน ก็ติดละโควิดอะนะฉะนั้น ก็ฝากด้วยความเป็นห่วงระมัดระวังนะครับ ไม่อยากให้เกิด ให้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าในทิศทางของเรื่องสุขภาพของท่านเนี่ยรวมทั้งอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แต่การเดินทางหรืออะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนี่ยคู่ธาตุลมเนี่ย มันจะทำให้การเดินทางเนี่ยตัดสินใจปุบปับเก็บกระเป๋าไปเลยอะไรเงี้ยสตาร์ทรถไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าตรงจุดนี้มันก็ทำให้ ความที่มันเป็นดาวคู่ธาตุลมเนี่ยมันทำให้ เกิดเหตุในเรื่องของปุบปับฉับพลันด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุหรือ เกณฑ์การสูญเสียหรือว่าเรื่องเจ็บป่วยเนี่ย เดือนนี้ยังไม่ปรากฏอะไรให้น่าเป็นห่วงนะครับยังไงก็ฝากดูแลกันนะครับฝากดูแลตัวเองให้ดีฝากดูแลคนรอบข้างของท่านด้วยนะครับ นะภาพรวมดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่า ยังดีอยู่แจ่มแจ้งชัดเจนไม่น่าห่วงอะไรนะทิศทางดีการเงินก็เดินหน้าไปได้อย่างดีนะโชคลาภอะไรนี้ก็มาเต็มๆแต่โชคลาภที่มาจากดาวเสาร์มาจากพฤหัสมาเนี่ยมันเกิดจากการคิดวิเคราะห์เกิดจากการปฏิบัติปฏิรูปปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการทำงาน มันไม่ได้มาจากเรียกว่าโชคลาภหรือลาภลอยด้วยนะครับอาจจะมีติดปลายนวมเล็กๆน้อยๆก็ตามสะดวกท่านนะครับแต่ก็ลักษณะโชคลาภที่มามันเนี่ยดาวพฤหัสมันเป็นเจ้าเรือนการงานด้วยใช่ไหมงั้นมันมาจากการงานตัวตนการงานลาภะเนี่ยและลาภะเป็นเกษตรแล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวใหญ่นั้นโชคลาภเนี่ยมันจะได้มาแบบซึมลึกค่อยๆได้ค่อยๆสำเร็จค่อยๆเขาเรียกว่าเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนแปลงเนี่ยคำว่าปฏิรูปเนี่ยคือมันค่อยๆเปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าพอพ้นจังหวะปุ๊บ เราก็รู้สึกแล้วว่าเรื่องของโชคลาภหรือฐานะ ทรัพย์สินอะไรของเราเนี่ยมันเพิ่มพูนขึ้นมาแบบ มากมายเพราะมันเป็นดาวเสาร์ มันจะค่อยๆซึมมาเรื่อยๆซึมมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครที่ลุ้นแบบรายวันประเภทแบบโอ้โห เงินต้องเพิ่มทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะไม่ใช่ลักษณะของดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยคือแบบ ก้มหน้าก้มตาทำไปอ่ะ พอสิ้นปีมาเปิดบัญชีดูโอเคถึงเป้าหมายจะเป็นลักษณะนี้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับชาวลัคนาราศีมีนที่ติดตามคลิปนี้มานะครับก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับคนที่กด Subscribe แล้วก็ใส่กระดิ่ง แชร์ให้ไลฟ์ให้ด้วยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ